อนุโมทนาบุญ แอมป์ พีรวัศ โกนหัวบวชหน้าไฟให้อ๋อมเพื่อนรัก ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มแอมป์ พีรวัศ เพื่อนร่วมสังกัดช่องเจ็ดได้เข้าไปคุกเข่าขออนุญาตกับคุณแม่อ๋อม อรรคพันธ์ ตั้งใจจะบวชให้เพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้าย ล่าสุดเช้าวันนี้ แอมป์ พีรวัศ เข้ากราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่และดาเรีย ก่อนจะโกนเตรียมบวชหน้าไฟให้กับอ๋อม อรรคพันธ์ โดยช่วงบ่ายวันนี้จะมีพิธีฌาปนกิจเวลา สิบห้านาฬิกาวัดธาตุทอง ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ